สบายดีครับสมาชิก ช่อง Konhukhuay paruay ครับเช้านี้มาเบิ่งหวยลาวกันนะครับผม ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 5 เดือน 8 หวยลาวจะออกแล้วนะครับผลหวยลาว งวด วันพุธที่ผ่านมาออก 80 10 49 มาอีกแล้วครับ 49 049 ซึ่ง ตัวเลขที่ผมให้ ก็คือวิ่ง 3 กับ 4 แล้วก็ ตัวมาประกบก็มี 890 เกือบ 6 ตัวเลยครับที่เข้า ไป 4 ตัวครับ 80 10 49 ใช่ไหมครับ 80 ไม่มี 1 ผมไม่ได้เขียนลงนะครับก็ ถ้าลงไปอีกโอ้มันเยอะเกินตัวเลือก ถ้างั้นก็จะ <coughs> ตารางเลขตารางก็จะเข้าบนล่างเลย <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับเลขตารางผมให้ไป 0 4 9 มาบนเต็มเต็มครับ งวดที่ผ่านมา แต่ว่า 49 นี่ ก็เป็นเลขตัวเดิมครับเพื่อนๆครับงวดที่ผ่านมา ออก 94 94 ข้างล่างครับงวดนี้มาออก 49 อีก โอ้โหผมไม่ได้เน้นให้ด้วยครับดูดิแต่มันเป็นตัวรองครับก็คือผมให้วิ่ง 3 กับ 4 อยู่แล้วครับ วิ่ง 3 กับ 4 ใครรูด 4 ใครรูด 4 ก็จะได้ข้างบนครับงวดที่ผ่านมา รูดวิ่ง นี่ครับ 94 2 ตัว 9449 เลขตารางนี่ครับถ้าใครจับ 0 4 9 0 9 4 ผมไม่ให้ 038 มาออก 049 ที่ <coughs> เป็นเลขตัวเดิมครับ ครับมาดูงวดใหม่กันดีกว่างวดนี้ นี่ด้วยครับ <coughs> เช้านี้รู้สึกว่า เสียงแหบครับแอดเสียงแหบอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ วันศุกร์ งวดนี้จะมาตัวไหน เมื่อวานไม่ได้ลง ผมไปนั่งคิดนอนคิดดู พิจารณาสูตรอยู่ครับว่าจะมาตัวไหนก็พยายามหา สูตรที่มันกระทบที่มันเด่นนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ หลังจากที่นั่งคิดนอนคิดดูแล้วนะครับผมก็ นี่ครับ ผม งวดนี้ผมให้ วิ่งรูดไปที่2ตัวนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับ 9มาจากสูตรเดิมครับ3กับ4งวดที่แล้วครับ3กับ4งวดนี้ได้9กับ0 2ตัว รูด วิ่ง บนล่างครับ9กับ0แล้ว9กับ0จะมา ประกบ กับตัวไหน ผมก็ นั่งคิดนอนคิดมา ทั้งคืนครับ ก็ดูแล้ว ตัวเลขก็น่าจะไม่หนี จากงวดที่ผ่านมาเท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เลขที่จะให้ ประกบก็คือ3ตัวเหมือนเดิมครับ ให้ประกบกับ3 4 5ครับ อีกแล้วครับ ฝั่งนี้มีอะไรครับ มี9ฝั่งนี้มีอะไรครับ4อีกแล้วครับเพื่อนๆมันจะมาหลอนเราเป็นงวดที่3หรือเปล่าครับ3กับ4โอ้ยบ่อยากสิขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับผม ก็ จับคู่ ก็ได้แบบนี้นะครับ6ชุดเหมือนเดิมครับงวดนี้ เราไปพอหอมปากหอมคอครับ ก็มี 9 3 9 4 9 5 เลขร้อนแล้วครับ จะมา3งวดซ้อนไหมครับ แล้วก็มี 0 3 0 4 0 5 6 ชุดเหมือนเดิมครับ 93 94 กับ5 0 3 0 4 0 5เดี๋ยวผม ลง เป็นตารางให้เพื่อนๆได้ดูก่อนครับ นี่ครับ ก็เลขในตารางมี5ตัวครับงวดนี้เหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆไปพิจารณานะครับผม ก็มี 9 0 3 4 5ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็นี่ครับ จับวิน 2 ตัวได้เลยครับชอบตัวไหนก็ จับได้เลย2ตัวมีสิทธิ์เข้า 80% ครับเพื่อนๆครับ เป็นเจ้าแห่งเลขวิ่งเลขวินครับผมครับ สถาปนาตัวเองไปแค่นั้นแหละครับ <laughs> นี่ครับ5ตัวแค่นั้น จับดีๆมีสิทธิ์เข้า3ตัวเหมือนงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว049ครับ งวดนี้ ลองดูครับ3ตัวที่ผมชอบนะครับว่า น่าจะมาแนวไหน ผมให้ นี่ครับ3ตัวนี้นะครับ ก็มี ไม่รู้จะให้ถูกหรือเปล่าครับเนี่ยบางครั้งตัวที่ชอบก็ไม่ออกด้วยครับ3อะไรครับ3 5 9 3 5 0แล้วก็มี คือยังไงก็49ออกมา2งวดแล้วถ้าออกมาอีก งวดที่3นี่ เอาไปเลยครับเหมือนเลขไทยครับ4 5 9เนี่ยครับมันวนอยู่ครับจะออกมาหลายรอบแล้วครับ ถ้าจะมางวดนี้ ก็จัดไปเลยครับ459ครับ ติดปลายนวมไหมครับเพื่อนๆครับเลขตัวเดิมครับ549 459นี่แหละครับ คือบางครั้งถ้าไม่ออก49ก็59นี่ก็ ใส่4เป็นหลักร้อยเนี่ย3ชุดนี้ครับ359 350 459ก็คือตามมาจากเลขไทยครับ2ตัวมา2รอบแล้วงวดนี้ถ้าจะมางวดที่3งวดที่3ถ้า49มาเนี่ย5 4 9 459นี่ก็โอเคครับ3ตัวผมจัดให้3ชุดแค่นี้นะครับ แต่เลขที่เน้นก็คือ2ตัวนะครับเพื่อนๆครับ2ตัว เพราะ <coughs> ตัวเลข3ตัวนี้ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถจับเล่นเองได้ครับผม แล้วแต่คนชอบครับบางครั้งตัวที่ผมเน้นให้ก็ไม่ออกด้วยครับ ระหว่าง9กับ0ชอบตัวไหนมากที่สุดงวดที่แล้วไปเน้น3ให้ไม่อยากจะเน้นให้เลยครับ คือแค่6ชุดนี้ก็ น่าจะเหลือน้อยแล้วครับเนี่ยบนล่างครับ บนล่าง6ชุดก็กลับตัวด้วยนะครับเพื่อนบางครั้งก็ออกตัวกลับนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้ ปักหลักให้เลยก็คือ เล่น กลับเอาครับกลับตัวด้วย คือถ้าใครชอบตัวไหนก็เน้นตัวนั้นเยอะที่สุดนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาแบบไหนผมว่านะ0มันก็มีแต่ว่าผมชอบ9นะครับเพื่อนๆครับงวดนี้ครับ ก็ อย่านี่มากไปครับ อย่าเชื่อผมมากก็แล้วกัน <laughs> คือผมดูอีกสูตรนะครับก็คือแบบว่า9ก็น่าจะเด่นมานะครับ ก็ ชอบ93 95ครับ94ถ้าจะมาอีกรอบหนึ่งก็ ผมชอบ9มากกว่าครับ แต่ว่า0มีเปอร์เซ็นต์มาไหมก็มีครับ เลข3เลข5เลข9นี่มันเป็นเลขที่ชอบมาวันศุกร์มากเลยครับ สถิติย้อนหลังงวดก่อนล่าสุด อาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วใช่อาทิตย์ที่แล้ว ออก92 9239ใช่ไหมครับ39ก็มาแล้วก็จะมาอีกก็ไม่เป็นไรครับ9239ก็คือเลขจะใกล้เคียงมากเลยครับ เลขวันศุกร์อ่ะ ถัดไปอีกงวดก่อนนู้นก็ออก0245เนี่ยก็วนเวียนอยู่ระหว่าง9ระหว่าง3ระหว่าง5แล้วก็งวดก่อนนู้น <coughs> อาทิตย์ก่อนนู้นอีกวันศุกร์5 2 3 5ไม่หนี3ไม่หนี5ถัดไปอีก มี7 9 1 3เอาเข้าไปสิ มี9มี3มี5มีอะไรที่เหมือนกันมีเลข9มีเลข3มีเลข5ผมว่าเลข3ตัวนี้เด่นเด่นมากครับวันศุกร์นะครับ เด่นวันศุกร์นะครับ เลข9เลข3เลข5ก็นี่ไงครับที่ผมจัดให้3ตัวนะครับ มีไหมครับ359มี350แต่ผมชอบ ชุดนี้มากกว่าแล้วก็ เนี่ยแต่ถ้าจะมา แบบว่า49หรือมาอีกรอบหนึ่งก็จะมี5มาด้วยครับเนี่ย5ติดมาด้วย หลัก9ที่มันยังไม่ออกนะครับก็มี95นี่แหละครับที่น่าลุ้น น่าลุ้นนะครับงวดนี้ก็5ถือว่าเด่นไหมผมว่าเด่นมากเด่นเด่นครับงวดนี้3จะลองมานิดนึง ไม่เด่น4 5นี่เด่นมาเลยครับเนี่ยคือถ้าจะมาตัวเดิมเนี่ยผมก็กลัวอยู่ครับ94 49เนี่ยนะครับ ผมก็เลยจัดให้เนี่ย3ตัว4 5 9เผื่อมาถูกโดนโต๊ด ถ้ามาบนอีกรอบหนึ่ง มี4ติดมาด้วย หรือจะออกอะไร0 4 5 9 0% มามีไหมก็มีนะครับ ถ้าเน้นให้ถูกงวดนี้ก็คือชอบที่สุดนี่ครับ95นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่การพิจารณาของเพื่อนๆนะครับบางทีตัวที่ผมเน้นนี้ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่จะชอบมาตัวรองมากครับเนี่ยตัวรองตัว03 04 05ที่ผมไม่ได้เน้นให้มากก็อาจจะมาด้วยครับเพื่อนๆครับแต่ก็ไม่เยอะครับตัวเลขครับงวดนี้ เหมือนเดิมครับ4 6ชุด ก็คือตอนแรกผมจะสรุปให้4ชุดแต่ว่าผมก็ไม่อยากตัด4ทิ้งนะครับเพราะว่า4ก็มันก็เด่นมาครับงวดนี้ก็3ชุด เนี่ยเพราะว่าตัวประกบของผมก็มี4ครับ3 4 5เนี่ย9ก็0ก็คือวิ่งรูดครับ ชอบ9ชอบ9ถ้า9มานะครับก็คือ วันศุกร์นะครับถ้า9มา92 93 92 93ออกมาแล้ว94ก็ งวดที่ผ่านมาอีกกว้างขอ95ก็แล้วกันครับงวดนี้ครับ ถ้าไม่05ก็95ครับ นี่ครับ ครับผมก็ <coughs> ถ้าใครเห็นว่า สิ่งที่ผมลงให้ในคลิปเป็นประโยชน์ก็ยังไงฝากเพื่อนๆช่วย กด ติดตามกด Subscribe กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับก็ครบ1,000 ซับ เข้าไปแล้วภายในเวลา2 เดือนก็ฝากเพื่อนๆขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กด Subscribe ช่องนะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนครับผมก็จะพยายามหาสูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆ พยายามเน้นสูตร ที่มันเข้ามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้